Down. Final warning. I could do this all day.
It's been a long day
ทีมเราว่าผมมีประสบการณ์มาตั้งแต่อายุสามขวบ
โอ้โห ตีเป็นบอลเหรอ
About it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew all the planes we flew, good things we've been through, that I'd be standing here talking to you about another path. I know I love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. I just switch up, look at things different, see the bigger picture.
สวัสดีครับพวกเราซีซี่ครับผม
Hard forever pace, and now I see you in a better place.
ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยคนเยอะมากจริงๆครับ
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
Been a long day without you, my friend.
มาทำเพลง
And I tell you
ปัดโทษนี่เป็นเพลงแปลงของเพลง อ้าว
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถ่าย เอ็ม วี ชื่อเพลงว่า
ปัด
Where we
ต้องมีค่ะ ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเขาร้อน อันนี้มันมีประโยชน์ มีปัญญาซื้อผัดไทยอย่างพวกฉันหรอก
When I see you again.
Oh,
ฮัลโหลแม่
แม่ก็ให้หนูทำงาน มีเงินเดือนเยอะๆ เลี้ยงแม่นะ
ครับ
หนึ่งล้าน subscribe
รถเขาเนี่ยทนมาก
ยังไงครับ
สามารถเอาขึ้นมาวิ่งบนน้ำได้ด้วย
มันอยู่บน
Bond will never be broken, love will never get lost. And when brotherhood comes first, the line will never be crossed. Establishing on
ไปเล่นตรงนู้นไปเก้าโมงสี่สิบสี่อ่าเก้าโมงสี่ก็ถึงถึงสี่คน ทูเดียท็อปเราจะเอาไปไว้ใส่รองเท้า สิ่งนี้คือชั้นวางของภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า I ไม่ชื่อ I แปลว่าชั้นอ้าวอยู่นี่สิ เราเจอใคร เราเจอดารานักร้องนักแสดง
อะไรพี่
ใหม่เจริญปุระ
Memory as you go.
And every road you take
Will always lead you.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปรวมเพลงฮิตปี สองพันสิบหก ของเรา Easy ครับผม
พี่ไม่เปิดกล้องวะ
ถ่ายปิดไง
Without you, my friend.
ครั้งนึงครับรุดเจอ
And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all
ก็นึกว่าลืมไปแล้ว
เอาเลย เดี๋ยวหาว่าล็อก มาแล้ว อุ้ย
เล่นอะไรกัน ก้นล้วงก้นแล้วเดินสำหรับใครที่ยังโสดนะครับให้รู้ไว้ว่าผมก็ยังโสดนะ เป็นนักแอมข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยเซียน พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ จะรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอข้างเดียว พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ จะรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ